มารีวิว luo si fen หมี่เหม็น ที่นางเอกในซีรีส์จีนมันลองกินดูอะ แกะซองมา มีหมี่ เอ่อ อะไรไม่รู้ น่าจะเป็น ถั่วกับอะไรกรอบๆเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ อันนี้เหม็น น่าจะเป็นซอส อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกด้วย น่าจะเป็น อะไรไม่รู้อะ อันนี้ก็เป็นซอสอีกอันหนึ่ง น้ำส้ม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันพริก ใส่น้ำ เท่าไหร่ไม่รู้ เขาบอกให้ใส่ต้มลงไปในน้ำเย็น ต้มไปประมาณเกือบสิบสามนาทีแล้วเส้นยังไม่ค่อยนิ่มเลยอ่ะ ล้างกระทะเติมน้ำสี่ร้อย ใส่ซอส โหอันเนี้ยกลิ่นอย่าง แล้วก็ หอยมั้ง น่าจะหอยแหละอันเนี้ย น้ำมันพริก หน่อไม้ คนหน่อย อืม ก็ ก็กลิ่นก็แรงนะ แต่ไม่ได้แรงมากอ่ะ ใส่เส้น ลืมเมื่อกี้ใส่น้ำส้มลืมถ่าย ก็ต้มต่อไปอีกหน่อยนึง แอบเอากุ้งมาใส่หน่อย แล้วก็ใส่ถั่ว มาลอง luo si fen ก็ มันก็ไม่ได้เหม็นนะ มินว่ามันก็ไม่ได้เหม็น ไม่กลิ่นไม่ได้แรงมากอะ หรือ หรือแบบส่วนตัวไม่รู้ แต่เส้นอะ เส้นต้องต้มนาน ต้มแบบเกือบสิบห้านาที มาชิมรสชาติก่อนนะ อืมอร่อยนะ รสชาติจะเค็ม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 ๆอ่ะเค็มเค็มไม่เผ็ดเลยเค็มเค็ม มีกลิ่นเหมือนแบบจะออกปลาร้าก็ไม่ปลาร้านะ โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน อืมแบบเส้นอร่อย มันว่ามันเหมือน จะว่าคล้ายๆน้ำน้ำยาอะไรนะ น้ำยาปลาร้าอะไรสักอย่างอ่ะเออแต่มันอร่อยนะ ถั่ว อ๋อถั่วเหนียวอะ โดยรวมก็ โอเคอยู่ อร่อยอยู่ ลองลองซื้อ ลองซื้อยี่ห้ออื่นมากินก็ได้นะมินก็ไม่รู้มินก็ สุ่มๆใน Shopee มา อืมแต่มินว่าอร่อยใช้ได้